เมื่อก่อนนอนไม่หลับเคยถึงขั้นที่ต้องบำบัด บำบัดกับจิตแพทย์อะไรก็ก็
ทักอะไร ทักครับ
สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีโมจิหนึ่งตัว
อืม อ่า
เออทรงไหนทรงไหนสมัยก่อนอันนี้เป็นเรื่องสมัยก่อนนะคะ
สมัยก่อนนะไม่เกี่ยวนะ
เรื่องสมัยก่อนเรื่องสมัยก่อน
อ๋อ
คือถ้าเรามีของนะครับเราก็ต้องแบบ
อืม
โชว์สักเล็กน้อย
อ่ะ
แค่โชว์ซิกแพคแล้วนะน้องเต้นเลยลูกเอ้ยยี่สิบหนึ่งไอ้ อ้าอ้ายี่ห้ายี่ห้าเดิมยี่ห้าเดิม
หอมกะหอยชอ
หอมกะหอยโช แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นนักแสดงหนุ่มที่บอกเลยว่าหุ่นดีฟิตเปรียมาก
ครับ ทำไมเขาชอบเอาผู้ชายแล้วแบบมันเป็นแขกรับเชิญแล้วต้องหุ่นแบบนี้เอาแบบนี้มาไม่ได้เหรอ
ไม่มีแล้วในวงการ
ในวงการ
ใช่ถ้าจะให้ตามมาก็เป็นลูกออส
เป็นกบเป็นเขียดเออเอาอย่างนั้นพระเอกดีกว่า
เออ เอาหุ่นดีๆมาแม่ๆเขาจะได้ดูแล้วก็เออชื่นอกชื่นใจกลางวันฉันทำกับข้าวไปจะได้มีแรงสับหมูซอย
ครับ จ้ะ หอ
อ่า เขาเกิดมาเพื่อถูกกระทำอย่างเดียว
จริงหรือเปล่า
ชีวิตเขามันโดนกระทำอะไรกันนักหนาไปพบกับเขาเลยน้องบอลกัมมัญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบอล
ทำไมหัวเราะแบบนี้ครับพี่
ผมถามอย่างเดียวคุณกำมันจริงๆเหรอ
อ๋อกำทุกวันด้วยครับพี่
ชื่อคุณแบบโอ้ไม่ค่อยได้มันมันหมายความว่าไงกำมัน
มีความหมายไหม
มีความหมายครับมีความหมายว่าคนที่มีความชำนาญมีความสามารถครับ
ครับ อ๋อ อะไรที่ชำนาญชำนาญ
ใช่ครับ
กำมัน
กำมันเลยครับ
นะ
กำทุกวันเลยครับผม
เหมือนพี่
เอออ่ะรายการของเรานะคะก็จะมี keyword ต่างๆนะคะ
ครับ
อืม
เพื่อให้คุณเนี่ยได้ตอบคำถามหรือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับ keyword อันนั้น
ครับ
แต่ถ้า keyword อันไหนที่คุณรู้สึกอึดอัดใจเหลือเกินที่จะที่จะตอบ
อืม ครับ อ่า
เรามีลูกระเบิดนะคะให้คุณนะคะเอาไปแปะไว้แปะไว้ค่ะว่าอันไหนที่คุณไม่อยากตอบนะคะ
นะเชิญฮะ มา เอา ครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องมา <laughs> คุณนะคุณทำไมเอาระเบิดมาอย่างนี้
อุ้ยฉันหยิบผิดเหรอ
ครับ
ฉันแอบซ่อนเอาไว้
คุณน่ะโอ้ตกใจหมดเลยไปแปะได้ยังไงเรา ไหนดี
ผมเลือกอันที่มีความสุ่มเสี่ยงเยอะแล้วกัน
ครับ
เอาชอบโชว์แล้วกันชอบโชว์
ชอบโชว์นะฮะ
โชว์
อ่าไม่รู้เขาโชว์อะไรนะฮะตรงนี้ไป
เออ
ชอบโชว์
อ่าอันต่อไปครับ
สุ่มเสี่ยงอีกอันหนึ่งผมว่า ดี เอ็ม เนี่ยแหละสุ่มเสี่ยง
เอาแล้ว
สุ่มเสี่ยง
เอาแล้วสุ่มเสี่ยงด้วยสุ่ม
เอ อ
โอ้ย
เสี่ยงนี่
คำถามน่ากลัวแน่นอน
เอออ่ะคุณบอล่เชิญนี่เลยมา
อา เชิญฮะ
ครับ
เลยถึงเวลาของช่วงวงล้อลวงลับของเรานะคะสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆค่ะ
ครับผม
อืม
นะครับ
ข้อแรกข้อแรกน้องบอลอยากจะลองไปหมุนดูบ้างไหมเออ
อ้าวคุณคุณเชิญนะ
เอ้ยผมได้
เชิญ
เชิญเชิญ
ครับ
ได้ได้ได้
นะเชิญนะ เชิญนะ
เดี๋ยวก็จะหาว่าเราอ่ะไม่ซื่อสัตย์
ผม เพราะผมดูรายการมาเหมือนกันครับ
เออ อ่า
อ่า
หมูเด้งดีกว่า
หมุนเองดีกว่า
เอ อ
ไปข้อแรกหมุนเลย ว้าย
เฮ้ย หวานใจ
ซอฟซอฟซอฟ
ข้อแรกเลย
ซอฟๆก่อนเชิญ
ซอฟเชิญครับ
ครับผม
ค่ะ หวานใจ keyword คำนี้คุณอยากจะเล่าหรือไม่เล่าคะคุณบอล
เอ๊ะ เราได้ครับเล่าได้เราได้เราได้ครับ
อ๋อ
เอาตรงๆนะเหมือนน้องมาเที่ยวเราอะ <laughs> แล้วมีมีน้องเขามาขอดิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นมาม่าสั่ง
มามาสั่งอ๋อ
วันนี้ยังไม่ได้ดื่มเลยค่ะ
<laughs>
ชีวิตรักตอนนี้เป็นยังไงคะ
ก็ happy ครับ happy ครับ
อ่า
อื
ก็
ม
เอ่อคบกันมาสักพักหนึ่งแหละครับ
แฟนคนนี้เป็นใครมาจากไหน
อืม
เป็นคนนอกวงการครับ
อืม
อืม
พอดีเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีแล้วเราก็ได้แบบมี
ครับ
คุณไปเจอเขาได้ยังไง
โอกาส โอ้จริงๆเจอกัน นานมากแล้วครับเมื่อประมาณสักสิบปี
อุ้ย
ก่อนหน้านี้
เหมือนรู้จักกันก่อนแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็น่แฟนคุณก็รู้จักเขาเขาก็รู้จักคุณเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ไหม
ใช ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับมาเจอด้วยกันเป็นแบบสังคมเดียวกัน
อ้าว แล้วมันไปปิ๊งตอนไหนอะ
คือมาปิ๊งตอนอ่า ช่วงปีที่ผ่านมาครับ
อ่า
คือเราไม่ได้จีบกันแบบเฮ้ยเราคิดถึงเธอนะหรืออะไรอย่างงี้ไม่มีเลยมีการแบบคุยกันเป็นเป็นแบบขับรถดีๆเดี๋ยวแบบ
อ่า
ทำงานมาเหนื่อยก็พักผ่อนนะอะไรเงี้ย
อื ม
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันมากกว่าแล้วก็ด้วยมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันครับ
ครับ อืม
ก็คือพอ hang out กันเราก็จะมีเพื่อนกลุ่มกลุ่มเดียวกันแล้วก็ได้โอกาสเจอกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีแบบ
อ่า วันที่ตกลงวันที่ตกลงอ่ะ
มีตกตกลงไหมทรงนี้ดูแล้วไม่น่าตกลงป่ะหรือไง
ก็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 มีตกลง
<laughs>
อ๋อมีตกลงอะเหรอ
งานก็คุยกันแล้วแบบมันมีวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้คุยกันแบบจริงๆจังเลยว่า
อ่า
เฮ้ย เราคุยกันแบบเนี้ยมันมันยังไง
มันมันเป็นมันเป็นแบบไหน
เออมันเป็นแบบไหนคือ บอลก็จะมีความกลัว
ใครสงสัยก่อนใครสงสัยก่อนระหว่างเราอ่ะเขา
เออ
เขา
เขาสงสัยก่อนแสดงว่าเราลุก
เขาสงสัยก่อน
ลุกก่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเป็นแบบไหน
เออ เราทำเป็นด้วยธรรมชาติด้วยความเป็นห่วงด้วยอะไรมาตลอดเวลาเขาก็เลยเริ่มสงสัยว่าที่ที่ที่ทำอย่างเงี้ยคืออะไร
ใช่ใช่ เออคิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย บอกเขาว่าแบบเออเรารู้สึกรู้สึกดีรู้สึกดีตอนที่เรามีเขาอยู่นะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย อ่า คุยกันว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์กันแบบไหน
อืม
แล้วพอคุยกันไปคุยกันมามันตรงกันคือเราไม่ชอบความกดดันซึ่งกันและกัน
อืมอืม
เราก็แบบเอ้ย จะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นถ้ารู้สึกดีเราก็คบกันอะไรเงี้ยครับ
อื มก็เลยน่าจะตกลงกันอ่ะก็ลองดู
ก็ลองดู
ลองดู
ด้วยด้วยวัยด้วยครับก็จริงๆก็วัยใกล้กันเลย
ครับ อืม
แล้วก็ เอ่อด้วยอายุอานามทั้งคู่มันก็โตแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมก็ได้แล้วล่ะ
ก็เลยแบบ ก็ได้แล้วอะไรเงี้ย
แล้วเนี่ยพอมันเป็นเพื่อนกันอะพอมันเป็นแฟนกันอะ
เออเปลี่ยนไหม
มันจะมีโหมดหวานไหม
อืม
โอ้โห หวานก็มีแต่ส่วนมากจะหยุมหัว
ก็
คือไม่
<laughs>
เป็นเพื่อนไง
ค่อย ใช่ก็จะมีความแบบที่มันไม่ค่อยหวานหวานแบบหวานคนอื่นกับหวานบอลอาจจะไม่เหมือนกันอะไร
อืม
เป็นเพื่อนแล้วพออ่ะเป็นแฟนมันมีอะไรแบบเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหม
เรื่องความใส่ใจ
อ่า
ซึ่งกันและกันที่มองข้ามไม่ได้เลย
อืม
คือเพื่อนกันมันจะมีความแบบเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยแค่นี้เออไม่โกรธ
มันมองข้ามได้ไม่ไม่ไม่โกรธกัน
อ่าอ่า
กันแต่พอเป็นแฟนกัน
เป็นแฟน
อ่า
อันนี้มองข้ามไม่ได้เรื่องนี้เรื่องใหญ่
อย่างอย่างเรื่องอะไร
อย่างเช่น
วันๆไม่คุยกันอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
เริ่มกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วคือเขาทำงานผมทำงาน
เออ
ถ้าช่วงกลางวันหายไปเลยเนี่ย
เออตอนเป็นเพื่อนก็
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่พอเป็นแฟนกันเฮ้ยทำไม ไม่มีเวลาให้เขาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคุยกันนิดๆหน่อย
หายไป อ๋อมันต้องเพิ่ม
อืมมันต้องทักทาย
ๆใช่
อ๋ออันนั้นต้องชัดเจน
ต้องมี ใช่ครับ
เออแต่ไม่ได้นะไม่คุยกันทั้งวันอะ
อืม
ใช่แต่บางที
ยกเว้นถ้าทำอะไรอยู่วันนี้จะยุ่งทั้งวันแล้วบอกอะได้แต่ถ้าหายไปเลยทั้งวันอันเนี้ย
อ่า
โอ้โหก็คือปกติถ่ายละครบอลไม่ชอบไม่ชอบคุยกับใครที่เป็นแบบในในโทรศัพท์ครับเพราะรู้สึกว่ามันแบบ
มารบกวนสมาธิ
เออมันรบกวนสมาธิแต่คือช่วงแรกๆเขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับคือมันก็จะหายไปเลย
อาจจะต้องบอกก่อนเพราะเขาไม่ได้อยู่ในวงการไงถ้าคนในวงการจะเข้าใจว่าเอ้ยวันนี้มีถ่ายแล้วแบบเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยจะรู้
ใช่ ก็คุยได้แบบสั้นๆแต่พอพอแฟนนะครับคือคือคือถ้าคุยกับผู้จัดการเราคุยได้เพราะมันจะหายไปเป็นช่วงๆไปแต่คุยกับเขาเนี่ยเหมือนเราก็
นะ อ่าอ่า
ต้อง concentrate
ต้องใส่ใจต้องอะไรอย่างนี้ด้วย
อื มจะรีบๆก็ดูเขาก็จะดูดู
ใช่
เดี๋ยวจะนอยเข้าไปใหญ่
อะไรรีบอะไรอ่ะ
ใช่คือผู้จัดการเราตอบปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วเราไปทำทิ้งได้
ทิ้งได้
อ่า
แต่อันนี้คือต้องแบบ
ต่อเนื่อง
ต้องต่อเนื่อง
อ
เออใช่ใช่
ื ม
อยู่ๆมาชวนคุยแล้วอ้าวตายแล้วเหรอหายไปไหน
แล้วก็กระโดดหายไปแล้วกลับมาใหม่
ไม่ได้ ไม่ได้
บางทีวางสายแล้วก็ต้องต้องมีตามด้วยสติ๊กเกอร์
อ่า
สติ๊กเกอร์วันไหนไม่มีสติ๊กเกอร์อะไร
ใช่
หายไปไหน
อะไรประมาณนั้น
ใช่ผู้ชาย
อ่า
ผม
ต้องห้อยปิดท้ายด้วยสติกเกอร์
อ่าใช่ใช่
ผมเคยกระทั่งที่ว่าเปิดอ่านของเขาอ่ะ
เออ
แล้วเรียกเข้าฉากพอดี
โอ้โหอันนี้หนัก
โอ้ยเป็นเรื่อง
กังวลกังวล
กังวลเลยแต่คือผมมาลืมไปแล้ว
เออ
ว่าว่าผมเปิดอ่านโอ้โหมาเป็นชุดเลยหายไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ตอบโอ้เป็นเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออต่อมาเป็นแฟนอะไรที่ต้องถอยลงบ้าง
ใช่
มีไหม
โอ้ยความเป็นตัวเองครับ ความเป็นตัวเองที่ ที่ผมอ่ะเป็นผู้ชายผู้ชายไม่โรแมนติกเลย
อืม อืม
คือวันสำคัญผมก็ลืม
อืม
อะไรประเภทพวกนี้ผมก็ต้องมาใส่ใจขึ้น
ครบรอบอะไรไปลืมหมด
ใช่ ใช่ครับคือผู้ชายผู้ชายไม่เคยเตรียมเรื่องอย่าง การใส่ใจเรื่องการไปเที่ยวอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นพอไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน
อืม อืม
ผมไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
เขาชวนผมไปเที่ยวต่างประเทศผมก็ไม่เคยทำ plan
อืม
เขาก็จะมาทะเลาะกับผมว่า you อยากไปไหน
เออ
คุณอยากไปไหนผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยไป
เออเอาคุณจัดมา
เออแล้ว เออคุณจัดมาพอเหมือนไม่ได้มี
เออ
การร่วมกันนะครับในการคิดว่าเราจะไปไหนเป็นเรื่องอีก
โอ้ยโหหนักหนักผมบอก
เหมือนดูไม่ได้อยาก
ใช่
ว่าเคย
ไปไม่ได้ตื่นเต้นกับทริป
เออเหมือนดูไม่อยากไป
เออ
นี้
แต่จริงๆก็อยากไปผมอยากไปด้วยแหละแต่ผมผม
แต่แปลกไปด้วย
คือ no idea แหละคนไม่เคยไปจะ
เลือกไม่ถูก
no idea ว่าภาพมันเป็นยังไงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ใช่ผมก็เอาแบบกว้างๆเลยว่า
อืม
อ่า
เอาผมอยากไปเห็นหิมะผมอยากไป
ครับ อ่า
ไปเจอใบไม้เป็นสีนะผมอยากไป
อืม
อืม
กินอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย
และนี่คือคุณถ่ายรูปนี่คือคุณโกรธกันโกรธตากล้องหรืออะไรไง
อ่า ช่วงช่วงก่อนถ่ายนี่เหมือนแบบว่าให้คนอื่นถ่ายแล้วก็เหมือนทะเลาะกันมาก่อนเมื่อคืนหรืออะไรยังไงไหมฮะ
หรือมัน นี่คือทะเลาะไหมทะเลาะไหมหรือไง
ไม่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 ทะเลาะครับเราเตรียมกันแล้วว่าเราจะต้องอ่า
หน้านิ่ง
หน้านิ่งหน้า
อ
อ๋อโอเค
นิ่งไว้
๋อ
เอาจริงๆเรื่องการถ่ายรูปเนี่ย
เอาอุ้ย
เป็นปัญหาผมมากเลยนะ
เออ
คือผมเคยไปดูคลิปหนึ่งมา
เนี่ย
ผมถ่ายให้อ่ะเป็นสิบสิบภาพไม่เคยถูกใจเลย
อืมปัญหา
ทุกคนแล้วผมไปเจอพี่เผือกครับพี่เผือกเขาบอกว่าเขาได้ทริคหนึ่งมา
อืม
เวลาถ้าคุณจะถ่ายรูปแฟนอ่ะคุณถ่ายกึกแล้วคุณก็ให้เขาดูก่อนกึกแล้วให้เขาดูก่อน
อ่า มีมีข้อแก้ไขตรงไหน
อ่าอันไหนโอเคไหมหรือหรืออะไรอย่างงี้ไอเราเวลาเราถ่ายรูปเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเรามองเราสวยแล้วนะแต่ไม่เคยถูกใจเขาสักทีอ่ะผมก็ต้องทำอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ เออ เป็นเป็นเป็นเหมือนกันหมดเป็นเหมือนกันหมด
อ่ะ
เป็นปัญหาที่แขกรับเชิญเวลาผู้ชายมาจะพูดเรื่องเดียวกัน
อ๋อจริงเหรอครับ
ถ่ายรูป
เรื่องถ่ายรูป
ต้องถ่าย
คุณนิวโวซกรเขาเป็นเขาบอกเขาถ่ายอย่างนี้ มุมกลางมุมริมมุมตึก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 ไปแล้วอ่ะเรายืน
เป็นร้อยรูปอ่ะ
โอ้ยอย่างนั้นไม่ได้
location เดียวกัน
ถ้ายิ่งถ่ายให้เขาเลือกเยอะๆไม่ได้
เอาทำไม ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาจะลงแค่รูปเดียวไงครับเราก็ต้องเลือกรูปที่ดีที่สุดให้เขาเราต้องกึกแล้วก็โอเคไหมกึกโอเคไหม
โอ้โห หลักการแต่ละคนไปใช้กับอีกคนไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ว่ะไม่ได้
โอ้โหไอ้ยิ่งถ่ายไปร้อยรูป
เออ
ไม่ใส่ใจถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้า
ไม่ไม่ตั้งใจอะดิไม่ตั้งใจ
โอ้ ไม่ตั้งใจเนี่ยรูปนี้ต้องตรงกลางนะรูปนี้ต้องมุมโอ้โหผมแบบอาจจะอา
อ๋อ
หอมเคยมีแฟนต่างชาติก่อนคบกันเขาบอกว่าเขาขอไม่ถ่ายรูปให้แฟนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเคยเจอปัญหาแบบนี้ถ่ายเป็นพันรูปก็ไม่เคยถูกใจ
อ๋อเป็นไม่แสดงว่าผู้หญิงเหมือนกัน
เออ
แต่แต่ละคนก็จะเป็นอีกแบบ
มาซวยตกที่หอมเขาบอกเลยว่าไม่ขอขอไม่ถ่ายรูปให้แฟนนะ
ต้องจ้างตากล้อง
ก็คือก็อ่ะไปกับสองคนเนี่ยไม่ถ่ายใครถ่าย
บอกขอให้เขาถ่ายมันก็ยังมันมันดูยัง
พูดไม่ได้แต่พูดไม่ได้เพราะว่าภาษาอังกฤษ
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นปัญหาตรงนั้นน่ะสิเป็นปัญหาเรื่องภาษา
เป็นปัญหาเรื่องการถ่ายรูปแล้วเรื่องภาษาแล้ว
อืม เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าในเมื่อ in love แล้ว
อืม
เรื่องติดเด็กมันคืออะไร
เฮ้ย
เด็ก
เฮ้ย
ไปหมุนดิ
มันจะลงเหรอ
เฮ้ย
อืม
ป้าสิ
ไม่หรอกมั้งไม่หรอกมั้ง
ได้เลยเหรอครับ
ไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันลงล็อกพอดีขนาดนี้
เฮ้ย
โอ้
เฉียบขาดมากคุณเวลาคุณคิดอะไรเพราะในนี้เราใช้ระบบเอไอ
คิด บอกแล้วว่ามีของ
อ๋อ
เอ ไอ
เอ ไอ อันนี้อัตโนมัติเลย
ของคือตามมาด้วย
อะไรนะ
ของของตามมาตามของมาอยู่แล้วเล่นของอยู่แล้ว
ซื้อให้แฟนเลยอันนี้ชอบ
โอ้โห
อืมเอาไหมคะสิวันลึง
เออได้ครับ
เออแฟนพกไว้
ติดเด็ก
ครับ
คุณ keyword คำนี้คุณจะกล้าเล่าหรือไม่เล่า
เอ่อ ติดเด็กแบบไหนครับ
จริงไหมก่อนนอนต้องเปิดเพลงกล่อมเด็กฟังทุกคืน
โอ้โห
ไอ้เนี่ยเหรอเรื่องติดเด็กที่ให้ให้ฉันถาม ฉันก็นึกว่าเออมันไปติดน้องนักศึกษาที่นี่ที่นี่อะไรแบบ
เออ ไอ้พวกนี้ชอบหลอกติดเด็กก็บ้าคิดเหมือนกัน
ฮะ หลอกเออใช่ดิ
อุ้ยนี่เพิ่งมีแฟนแล้วยังจะไปติดเด็กอีก
ใช่
เรื่องใหญ่เลยนะครับ
น่าดิ
เออเคยครับเคยติดเพลงกล่อมเด็กเมื่อก่อนนอนไม่หลับเคยถึงขั้นที่ต้องบำบัด บำบัดกับจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอฮะ
หรอเรื่องเรานอนไม่หลับใช่ไหม
คือ อ่าจริงๆหลายเรื่องครับเลยคือเพื่อนต้องบอกงี้เท้าความก่อนคือเพื่อนบอลน่ะไปสอบเป็น นักจิตวิทยาครับนัก
อืม
อืม
บำบัดแล้วก็เหมือนคนไข้คนแรกก็เป็นผม
อ๋อเพื่อนซ้อมซ้อมให้หน่อย
<laughs> เป็นหนูทดลอง ใช่
ไปไปได้วิชามา
แล้วเพื่อนเพื่อนบำบัดดีไหม
โอ้ดีมากเลยครับคือผมอยู่กับเขาเนี่ยประมาณ สองสาม เดือนเลยแล้วชีวิตคือโอเคมากๆช่วงนั้นมันเครียดด้วยเพราะว่าเราเพิ่งเข้าวงการ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ที่ของเราหรือเปล่าเราเคยเล่นละครแล้วมันไม่ได้แล้วเราโดนด่าคือด้วยวิธีการของผู้กำกับของแต่ละคนนะครับก็จะไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ อืม อืม ไม่เหมือนกัน
อืม
เราเจอแบบนี้เรารู้สึกสตันเหมือนกัน
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง
อ่าไปต่อไง
ไปต่อยังไงเก็บมาอยู่ในใจไอ้เพื่อนนั้นพอดีเลย
อ่ามาเรียนมาด้วย
อ่ะ มาเป็นคนไข้ให้หน่อย
อ่า
อืม
เป็นหนูทดลองคนแรกก็เลยลองคือช่วงแรกๆคือมันมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งครับคือบอลน่ะบอลเป็นคนที่ปิดกั้นทุกอย่าง
อ่า
เราชอบทดลองทดสอบไอ้คนที่จะมาหาเราเงี้ยผมก็นั่งกอดอกเลย
อืม อืม อ่า อืม
มันก็อธิบายกายภาพของผมเลยว่าเป็นยังไง
อืมอืม
กอดอกคุยกันเนี่ยคือคุณกำลังปิดกั้นอยู่นะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็ ค่อยๆเจ็บมือ
แล้วทำไงดีวะเฮ้ยเวลา
อืม
เออ
เวลาคุยก็เอามือประสานเฮ้ยสวัสดีวะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ คือ ประหลักประเหลือกเลยทีนี้ผมก็เอา
มันวางไม่ถูกแล้ว
เออมันวางไม่ถูกแล้วยังไงล่ะเราก็คุยกันไปด้วยความเพื่อนมันก็จะเปิดกับเราเราก็เปิดเลยทีนี้เปิดหนักเลยแต่เราจะมีคำถามกับเขาตลอดเวลาในช่วงแรกมันเป็นการที่บอกว่า
อ่า
ไม่ได้เชื่อคำพูดของมันอะไรเงี้ย
เขาเป็นเพื่อนกันด้วยแหละ
เพราะเป็นเพื่อนกันด้วย
อืม
อ่ะ สะกดจิตเลย
เฮ้ย
เออสะกดจิตเขา
เออ
สะกดจิต
ทำยังไง
จริงเหรอมันมีมันมีสะกดอย่างนี้จริงๆเหรอ
เลย ใช่ครับแล้วเขาอะมาถ่ายรูปผมแล้วผมก็นอน
อ่า
แล้วเขาก็พูดไป เปิดเสียงเพลงกล่อมเด็กอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันหลับกึ่งหลับกึ่งตื่น
เออ
ผมก็จะมีช่วงที่ตอบเขาได้
อ่า
แล้วก็กลตอบเขาได้แล้วก็กลอยู่เงี้ย
อ่าอ่า
สลับกันไปมันก็แบบเออว้าวเหมือนกันว่าเฮ้ย
เราไม่แต่เราไม่รู้สึกตัวอย่างเงี้ยหรอ
เราไม่รู้สึกตัวครับคือมันตอบโดยที่ไม่ใช้สมองกลั่นกรองว่าอันนี้เป็นเหตุหรือผลนะครับคือมันตอบแบบโท่งๆไปเลยผมว่า
อืม
เออว่ะบางทีเราอาจจะเป็นอย่างนั้น
นี่คือการสะกดจิต
อืม
ใช่ครับ
อุ้ยจริง
ถ้าเขาถามเราเรื่องอะไรที่มันแบบ
สมมติ
ลึกๆมากๆเงี้ยเรากลัวเราไม่อยากพูดอย่างนี้ล่ะ
เคย เคยจ่ายเงินให้กับผู้ชายมากที่สุดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
หนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้วสูงสุดในหนึ่งวันคุณเคยสูงสุดกี่ดิ้งครับ
สามอ๋อห้าสิบ
ไม่
อ่าอ่าอ่า
มี
อ่าเฮ้ยอ่า
มีเหมือนเหมือนจะโกหกนิดๆ
เหมือนจะโกหก
เหมือนจะโกหกแต่จริงๆแล้วอ๋อเอ้ย
เหมือนจะโกหก
ไม่นะไม่นึกผมนึกว่ามันเป็นการพูดเล่นๆกันนะกับการที่แบบเอ้ยเราสะกดจิตน
แต่เคยได้ยินเรื่องสะกดจิต
ใช่ครับแบบ
ะ
อืม
ตอบด้วยแบบจิตใต้สำนึกอย่างเงี้ยครับ
คือคุณก็เลยติดในการฟังเพลงกล่อมเด็กมาด้วย
ใช่ครับอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับมันจะมีคลื่นสมองเวลาเรานอนนะครับ
อืม
อืม
ว่าระดับเนี้ยหลับลึกหรือยังหรือหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
มันจะมีหลายหลายเลเวลอยู่
อืม
ไอ้พวกคลื่นของเพลงกล่อมเด็กอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราหลับหลับลึกมากๆ
อืม อืม
แต่ช่วงนี้ไม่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 ได้ฟังแล้วครับเพราะว่าช่วงนั้น
อืม
อ่ามันเครียดมากนอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อกล่อมเด็กมันมันทำนองประมาณอะไรอะฮะ
ดิ้งเหมือนกล่อมเพลง
ติ้งนอง
อ๋อไม่ใช่เป็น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 ความพูดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อมัน
ตุ้งนิ่งนุ่งนิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเหมือนกล่อมเพลงอะเปีย
อ่า music box
โนเสียงเปียโนดิ้ง
อ่าใช
music box
่
ดองดิ้งดิ้งดองดิ้ง
ใช่
มันคงไม่เป็นดิ้งดองแล้ว
วันนี้เคยใช้รู้สึกว่าทุกครั้งที่เปิดเพลงกล่อมเด็กรู้สึกว่าอยากหลับทุกครั้ง
เออ
ใช
เพราะว่าต้อ่งกล่อมปกป้องไง
อ่า
พอเปิดปุ๊บ
หลับไปด้วยเลย
แต่ปกป้องยังตื่นอยู่
อีปกป้องตื่นตลอด หาใหม่สิ
หาใหม่อีกใช่ไหม
ดีองดีเอ็มสิ
โอ้โหสุ่มเสี่ยงเลยนะครับ
สุ่มเสี่ยงเลย ดี เอ็ม นี่สุ่มเสี่ยงเหรอฮะเนี่ย
เออมันเป็นเรื่องอดีตของเมื่อวาน <laughs>
โอ้โห เอ ไอ แม่นจริง
แม่นที่
แม่นจริง
ถ้าพูดแบบภาษาวัยรุ่นก็คือแม่น
แปะมาก keyword คำนี้เนี่ยแปะลูกระเบิดเอาไว้จะกล้าเล่าหรือไม่เล่าแต่ถ้า
แม่นจริงๆ เอ้ ย
ครับ
ไม่เล่าเนี่ยมันก็จะโดนทำโทษ
เอ่อบททำโทษรุนแรงไหมครับ
วันนี้จะเป็นให้ผูกคอกับคือ
เออ แล้วทิ้งแล้วทิ้งตัวลงมา
แล้วลองทิ้งตัวลง้มา
โอ ย
ต้อง
ทำยังไงก็ได้ให้เชือกขาด
เออเออทำยังไงก็ได้ให้เชือกขาดดิ้นรนยังไง
ใช่
เฮ้ย
เป็นเชือกป่านของลูกเสือเลย
ก็ได้ อืม เฮ้ยแต่ผมอยากอยากรู้นะ
ผมจะตอบให้เคลียร์ตรงนี้เลยแล้วกันครับ
อ่า
เชิญค่ะคุณบอลนะ
เรื่องดีเอ็ม
เออ เออ
แฟนคนปัจจุบันของผมก็จะได้สบายใจด้วย
อ่าเฮ้ยแฟนแฟนคุณ
อ่า
ติดในเรื่องนี้อยู่
ขออนุญาตสะกดจิตคุณ อยากให้คุณตอบความจริง
ตุ้งนิงตุ้งนิงไป
ตรงนิ่งเลย
ตรงนี้ตรงนี้ ปาดคอเลยได้ไหมครับเนี่ย
เข้ามาในวงการแล้ว ดี เอ็ม เลยไหม
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับคือ เรื่อง ดี เอ็ม เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อการอยากรู้จักใครสักคนหนึ่ง
อ่า
คือเราช่วงที่เราโสดเราก็รู้สึกว่าเราทักใครก็ได้
อ่า
ทักว่ายังไงเวลาทัก ครับ
อุ้ย ผมทักพี่ไปด้วยเหรอครับเนี่ยประโยคเดียวกันเลย
ไม่มีไม่มีเออฉันจะรุ่นใหญ่หน่อยเวลาทักมาแล้วก็ไม่ทักสวัสดีครับเขาส่งรูปมาให้ดูเลย
เออรุ่นใหญ่ เออ เอ้ย
อุ้ย รูปส่วนไหนครับ
อ้อเหี่ยวมาเชียร์
ไหน หน้าหน้าหน้า
น่า
อ๋อ
เหี่ยวมาเลย
ทักอะไร
ก็ก็
ทักครับ
สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีโมจิหนึ่งตัว
อืม อา
เออทร่งไหนทรงไหนสมัยก่อนอันนี้เป็นเรื่องสมัยก่อนนะคะ
สมัยก่อนนะไม่เกี่ยวนะ
เรื่องสมัยก่อนเรื่องสมัยก่อน
เออสมัยก่อนไม่ใช่สมัยนี้ตอนนี้คือล้างมืออ่านของคำแล้ว
ครับ
อ่าครับผม
อืมทรงไหนที่คุณบอลจะทักครับ
โอ้โห พูดได้จริงเหรอ
แบลแบลไหมทรงแบบแบลแบล
คือ ปกติผมไม่ค่อยมีสเปคเท่าไหร่แต่ถ้าแบบ
แพ้ทางอ่ะแพ้ทางผู้ชายก็พูดเรื่องแพ้ทาง
มีแพ้ทาง แพ้ทางเลยเนี่ยถ้าแบบอยู่ชายทะเลแล้วมีบิกินี่เนี่ยคือแบบ
ทักครับ
บิกินี่
ไม่ใช่เลย
โอ
อืมผมช้อบคนแบบอ๋อชอบว่ายน้ำชอบว่ายน้ำชอบว่าย
อ่า
อ่า
น้ำชอบว่ายน้ำ
เป็นชนชอบนี้
สายยังไงสายหมวยหรือสายฝอ
อืม
ไม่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 ค่อยมีแบบทางแบบสายหมวยหรือสายฝอเลยแค่รู้สึกว่า
อืมคนในช่องมีไหมคนในช่องมีไหมสวัสดีครับ คนในช่องมีไหมสวัสดีครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันถ้าเป็นในในอดีต
ในอดีตในอดีตอ่า
อืม
แต่ส่วนมากจะ
เออเป็น
อย่าโกหกนะเพราะพี่รู้
ไม่ไม่ค่อย
เออ
ดิงดองดิงดอง
ไอ้ music box มาอีกแล้ว
อ่า
เออมาอีกแล้ว
อ่าคนที่แบบเจอในโซเชียลแล้วกันครับ
โอเค
เออ
ไม่ไม่ไม่ค่อยอยู่ในวงการ
เยอะไหมเยอะไหม
อืม
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ประมาณล้านกว่าคน
ก็
เออโอ้ยน้อยจัง
คือ ก็ทักแล้วเขาไม่ตอบแล้วก็รู้สึกว่าเออโอเคก็ไม่เป็นไร
แล้วก็ทักไปไป
เราย่อท้อไหมถ้าเขาไม่ตอบ
โอ้เราเปลี่ยนคนเลยเพราะเรา
เปลี่ยนคน
อืม
รู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ได้อยากจะคุยกับเรา
อ่า คุยกับเราไม่ได้อยากรู้จัก
อืม
อ่าแต่ถ้าเขาอยากจะ
เรา
ผูกมิตรกันก็ค่อยคุยกันต่อ
เขาจะตอบมาว่ายังไงสวัสดีค่ะ
ก็มีบ้างสวัสดีครับ
เขารู้เลยไหมว่านี่คือดารา
อืม
ไม่ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
คุณใช้คุณใช้ รูปโปรไฟล์ของคุณไหม
ใช่ครับใช่ครับใช้รูปเต็มเต็มเลย
ก็ก็เต็มเต็มไม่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 ได้หลอกหลอกอะไร
เต็มเต็มเลย ใช่จะมีบางคนก็ไม่ค่อยเชื่อว่าว่าของจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคื
อ
อ่าคุณก็
รับ
ม
เลยส่งรูปไปให้เขาดูว่าอ๋อ
ไม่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 ส่งครับเขาบอกว่าเออเนี่ยเป็นเราจริงๆ
อืม
พี่หอยล่ะเคย ดี เอ็ม ไปเยอะไหม
พี่ก็สาดไปเรื่อยอะนะ
ใช้คำว่าศาสตร์นี้เลย
สมัยตอนที่พี่วัยรุ่นผมผมมองตรงนะว่า
ตอนนี้ไม่มี ไอ จี พี่ศาสตร์ยังไง
พี่ direct ดิผมผมสาดเป็นเป็นแบบไลน์บ้างอะไรบ้างในกลุ่มในเขาเรียก broadcast ใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าผมถ่ายรูปคุณก็เคยโดนไอ้พวกถือกาแฟกาแฟ
อ๋อคน
รู้สึกไหมเวลาพี่ส่งไปแบบ
รำคาญรู้สึกรำคาญ
รู้สึกรำคาญ
ใช่ไม่ได้ชอบไม่ได้ชื่นชอบอะไร
อืม ไม่ได้ที่ชอบพี่ขอโทษ
ใช่ <laughs>
เคยจีบติดจากการ ดี เอ็ม ไหม
ก็เคยมีแบบสร้างสัมพันธ์ต่อ
อื
อะไรเงี้ยครับไปแบบไปเดทกันไปอะไร
ม
ลองเดทกันดู
อย่างงี้
อืม
ใช่ก็จะมีประสบความสำเร็จบ้างหรือไม่มีบ้าง
อื
ค่ะก็อยากบอกตรงนี้ว่าทุกคนสามารถ
ม
ดี เอ็ม หาหอมได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะลอง
อ๋อไม่มีใครเคยพลาด
อันนี้ tie-in
<laughs> ไม่มีใครเคย ดี เอ็ม มาไง
อ๋อก็ถ้าเดี๋ยวนี้
บางทีเราก็อยากจะออกไปเดทบ้าง
อ
เอื
ม
อออกไปเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนกินข้าวดูหนังแล้วก็โอเค
อย่างนั้นเราเปิดวาร์ปคุณหอมเลยครับ
และนี่คือ ไอ จี ของหอมนะคะ
เออขึ้นเลยนะ
ขออนุญาตไม่เกินสามสิบแปดนะอายุ
อายุ สามสิบแปด
สามสิบแปดพอได้อยู่
ห้ามเกินสามสิบแปด
ใช่ใช่
สี่ขวบ
เด็กไม่ติด อุ้ย อยากไม่เล่นเพื่อน
ไม่เกินสามสิบแปดเหมือนกันแต่
เด็ก
ลูกอ่ะ
ก็ได้เลยสิ
นี่คุณพูดเองไงเด็กไม่ติดสี่ขวบไดเรกมาแล้วแม่หอมครับขอค่านมหน่อยครับ
อยาก ค่ะ อยากไปเล่นกับปกป้องครับ
โอเค ถือว่าเคยเคยติด
เคยบ้างครับเคย
อืมเคย
อืม
บ้าง
บ้าง
ก็หน้าอย่างนี้ก็ต้องเคยให้เคยบ้างเหอะ
อ่าแต่เป็นเรื่องในอดีต
เป็นเรื่องในอดีตครับเป็นเรื่องในอดีต
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะ
เออ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีครับ
แฟนขี้หึงไหมถามจริง
มากครับมาก
หึงขนาดไหน
หึงอดีตไหมไอ้ที่เราถามเนี่ย
มีมีบ้างครับว่าแบบเฮ้ยนี่คนนี้เป็นใครอะไรยังไงคุณ
อ่า
follow เนี่ยเป็นใครอะไรเงี้ย
เฮ้ยอย่านะ
ครับ
อย่าเลยนะผู้ผู้ชายอย่างเราอย่ากดไลค์กดฟอล
ไม่ไม่ได้เลยครับพี่อันนี้
ไม่ได้สิ
นาทีต่อนาทีเลย
ไม่ได้เลย
กดไลค์คือทรงเลย
ผมเพิ่งแบบเออนี่เขาใส่ไปกันเลยกดไลค์ฟึ้ง
มือลั่นก็ไม่ได้ครับพี่
มาแล้วฟับใครอ่ะ แล้ว
ใช่มันเช็คได้
ไอ้ส้มมาแล้วใครอะ
รูปมันขึ้นชื่อมันขึ้นเลยครับใต้รูป
เออเฮ้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้
คือถ้ามันมันไม่รู้มันจับด้วยอะไรอะนะเขาเขารู้ได้ไงแสดงว่าเขารู้รหัสเรา
ไม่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 
รู้ครับโห
คือสมมุติว่าเรา follow เราคุยกันอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วพี่ไปกดไลค์ใครอ่ะไอสิ่งนั้นบางทีมันขึ้นมาด้วย มันมันจะเช็คได้เร็วๆเลยแบบเหมือนถ้าเราจะเข้าไปเช็คอ่ะอีนี่จะขึ้นก่อนเลย
อ๋อ
อะไรที่มันผูกพันกันอย่างเงี้ยพันๆกันอยู่อ่ะ
แสดงว่าเราไม่ควร
ก็ไม่ควรมันเช็คได้
มันเช็คได้โอเค
ครับ
อืม
ไม่ทำครับไม่
อืมไม่หนักข้อต่อไป ชอบโชว์ฮะ
อ่า
ของจริง ของจริง
ของจริง
อืม
คุณจริงไหมที่เขาบอกว่าคุณชอบโชว์ซิกแพค
คือถ้าเรามีของนะครับเราก็ต้องแบบ
อืม
โชว์สักเล็กน้อย
อ่ะ
มันมีดีขนาดไหนที่บอกว่ามีดี
ถ้า
นี่คุณดู
คือคือผมจะบอกก่อนมันมันมันเป็นช่วงมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งคือถ้าเรา
โอ้โห เออ
อันนี้ดีมากอันนี้ถือว่าดีมาก
เราแบบว่าต้องใช้งานเราก็จะแบบ
อ่าทำงานถ่ายงานอ่ะ
รู้ล่วงหน้าใช
อื่
ครับ
ม
พูดแล้วไม่เห็นภาพไหนขอเปิดขอดูของจริงหน่อยค่ะ
จริงๆขอดูของจริงหน่อยครับพี่
อืม อ๋อได้สิครับ
ช่วยเอาปิดช่วยปิดปิดตัว ว่าอะไรล่ะพี่
เอาจริงเหรอผมเพิ่งกินชาไข่มุกเองวันเนี้ย
นิดนึงนิดนึงนิดนิดเดียวเราเก่งไว้เก่งไว้
จะ เฮ้ยดูในรูปก็ได้
นี
อะไรอย่างเงี้ย่
มันมาขนาดนี้แหละ
เอามาขนาดนี้แล้วเหรอ
เออ
เออ
เฮ้ยพอป่าวะเฮ้ยลูกเอ้ย
ยืนสิอย่านั่งนั่งมันก็จะเออนี่เป็นเออ
เออนั่งมันย้อย
เฮ้ยไอ
หันหน้าไปทางนู้นผมก็ไม่เป็นไร
ขอเช็คก่อน
เช็คเช็คก่อน
โอเคโอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พอได้อยู่
อืม
พอได้อยู่พอได้อยู่
เห็นไหม เฮ้ยชอบที่มีการเปิดเพลงให้ด้วยอ่ะ
แอ
มันไม่ใช่แค่โชว์ซิกแพคแล้วนะน้องเต้นเลยลูกเอ้ยยี่สิบหนึ่งไอ้ อ้าอ้ายี่ห้ายี่ห้าเดิมยี่ห้าเดิม
ผมต้องทำอะไรขนาดนี้เลยครับเนี่ย
เฮ้ย หน้าตาคุณมีความสุขเหมือนอยู่สถานที่จริง
ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวนัดเพื่อนดีกว่ามันไม่ไหวแล้ว
<laughs> ทำงานก่อน
มันเหมือนมีใครเปิดปุ่ม
แต่ช่วงช่วงนี้เป็นความอัปยศสุดของผมละเพราะผมเนี่ยน้ำหนักขึ้นประมาณสี่โลครับ
ทำไมฮะ อุ้ย
เพราะก่อนหน้านี้คือผมแบบลดน้ำหนักหนักมากแล้วก็ไปออก
อืม
งานฟุตบอลของช่องสามผมก็ลดฮวบเลยแล้วก็
อืม อ่า
ผมรู้สึกว่าผมลดมาเยอะแล้วผมก็เลยกินปึ๊กทีนี้มันก็โยโย่เลยตุ้มขึ้นมา
อืม อื
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงแบบเมนเทนหน่อยครับแบบ
ม อ่า
คุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนวีคหนึ่งอะ
ว่าออกกำลังกาย วีคหนึ่งเอาเอาแบบสบายๆก็สามวันครับสามวันสี่
แบบ
อืม
วัน
ออกหนักไหม weight training เหรอ
ใช่ครับถ้าโหผมชอบออกกำลังกายเยอะมากเลยครับผมแบบเตะบอลด้วยเตะบอลอาทิตย์เนี่ยประมาณครั้งหนึ่งครับตีกอล์ฟแล้วก็
อืม อืม อ่า
weight weight ประมาณสักสามวันต่อสัปดาห์ก็จะมีแบบเทรนเนอร์มาถ้าเทรนเนอร์มาทีไรผมทะเลาะกับเทรนเนอร์ตลอดเลย
อืม
ทำไมอ่ะ
ทำไม
มันโอ้โหมันไม่ยั้งเลยผมก็จะ
เออเทรนเนอร์ทำให้รู้สึกไม่อยากออกกำลังกายอ่ะ
เอาเป็นเอาตาย
ไม่แต่เขาก็อยากให้มันได้ผลไงเขาก็ต้อง
ใช่ครับ
ก็เวลาบอกว่าอา
พยายาม
planking ยี่สิบวิ
อืม
แล้วเขาก็นับหนึ่ง ก็เฮ้ยไปห้าแล้วนี่ในใจนะไปห้าแล้ว
คุณต้องไม่มีอะไรที่อยู่ในหัวที่แบบไอ้นั้นทำตามเขาบอก
นาฬิกาเทรนเนอร์คือนานมากอ่ะ
เออคุณต้องทำตามเขามันถึงจะได้ผล
ใช่ แล้วผมทะเลาะกับเทรนเนอร์บ่อยมากและยิ่งด้วยความสนิทกับเทรนเนอร์ด้วยก็จะแบบ
เออ
ทำไปก็ด่าไปโอ้โห ทำอะไรเนี่ยไม่น่ามาเลย
โอ้ มันทรมานอ่ะ
โอ้โหตลอดเวลา แล้วก็มันก็ไม่ฟัง
มันก็ยิ่งทำ
<laughs> มันก็ยิ่งแบบโมโหผมมันก็เอาผมหนักเลยแต่มัน
เออเออ
เออ
ก็จะเป๊ะนะครับ
อะไรทำให้คุณแบบปั้นหุ่นต้องปั้นหุ่น
อ๋อก็จะมีแบบเรื่องงานด้วยครับ
อืม
ที่เป็นปัจจัยหลักแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมรู้สึกว่า
อืม
พอได้เล่นนะครับมันเหมือนช่วงที่เรารู้สึกเครียดหรือไม่สบายหรืออะไรสักอย่างเนี่ยการได้ออกแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมัน
อืม อืม มันสดชื่น
มันสดชื่นมากมันแบบสะใจกับการออกกำลังกายครับ
อืม ครับ อืมเกี่ยวกับแฟนคุณชอบไหมแฟนคุณชอบหุ่นของคุณไหม
ก็คือช่วงแรกก็ติด ภาพจำอย่างนั้นแต่พอเจอตัวจริงก็ไป
อืม
ไปออกกำลังกายเถอะ
ออกกำลังกาย ก็เทป
<laughs> ไล่ผม
ซะหน่อย
ที่สร้างกับร่างที่
อ่
ใช
เป็น
่
อ่า
า
โอ้อยู่ด้วยกันก็
อืม
บุฟเฟ่เนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมรู้สึกว่าการกินอาหาร
มีผลไหม
มีผลมากๆผมเนี่ย
อืม
กินอิ่มทุกมื้อครับ
อืม
เพราะเขาจะสั่งมาประมาณสิบกว่าอย่างผมสั่งอย่างเดียว
แล้ว
แล้วผม
อ๋อ
เหลือ
ก็ต้องกินทุกอย่าง
อืมจะถามเลยว่าหุ่นดีกี่โมง
ลายล้อม
ครับผม
<laughs> ก็อยากให้ผมหุ่นดีแต่เขาสั่งอะไรมา
สั่งอะเออหุ่นดีกี่โมงวะ
เออแล้วเวลาแบบ in love ใหม่ๆผู้หญิงชอบกิน
ใช่
อืม
แล้วคือเขาชอบกินหลายๆอย่างพร้อมๆกัน
อืม
อืม
ผมเนี่ยอย่างเดียวผมก็โอเคแล้ว
อ่า
แล้วมันเหลือมัน
เสียดาย
เสียดายคือเขาก็พยายามห้ามเราว่าเอออิ่มแล้วก็ไม่เป็นไรแต่กินสิ
อืม เออ
อ๋อ
อ่าป้อนไปเรื่อยอ่ะ
สั่งให้ผมก็อืมอ่ะ
เออ
ปฏิเสธไปเดี๋ยวทะเลาะกันอีกอ่าปฏิเสธไม่ได้อีกแต่อิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วก็พอแล้วอ่ะอีกสักคำ
เออ เออ อ่า อ่า
อืมแฟนเราเคยบ่นเรื่องหุ่นเราบ้างไหมเคยไล่เราไปออกกำลังกายไหม
อะไรนะคะ เขาเขาเห็นเขาเขาคุยเสมอนะฮะว่าผมหุ่นดี ผมหุ่นดีมากเขาชอบแบบอย่างนี้
อ๋อ ชอบอย่างนี้
อืมเขาชอบกบ อืมเขาชอบ
ก็น่ารักนะครับน่ารักตาแป๋วๆอะไร
เออเขาชอบคนหุ่น
ไหนลองทำท่านี้เต้นทำท่านี้ดิ
เงี้ย
เออเคยเห็นในหม้อ
<laughs> พชโย
อึ่งไข่
อึ้งไข่มีไข่นิดนึง
จะติดตามผลงานน้องบอลได้ที่ไหนตอนนี้
อ๋อตอนนี้ก็มีถ่ายละครครับเพิ่งปิดไปเรื่องหนึ่งชื่อใจขังเจ้าครับ
อืม
ใจขังครับ
เล่นเป็นคนดีไหม
ครับ
ไม่ค่อยดีครับ
เออ
อีกแล้วอ่ะ
หลังๆเริ่มเป็นทรงแบดตลอดเลยครับไม่ค่อย
เออ
เออ
มีแบบเป็น ผู้ชายแสนดีแล้วตอนนี้ก็จะ
อืม
อืมเขาไม่เชื่อแล้ว
มาเป็นทรงร้าย
จะมาทางนี้แล้วรุ่ง
เป็นไรล่ะ
ๆใช่
เลย
เออเป็นร้ายดีกว่า
โอ้ยผมแต่ผมรู้สึกมันมากนะครับกับการเล่นเป็นตัวร้ายเพราะว่ามัน
อืม มันมีมิติว่ะ
พอ มันมีมิติแล้วยิ่งคนด่าผมผมรู้สึกสะใจมากว่าผมทำชนะอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืมไปทางนี้
ก็ติดตามน้องบอลกันได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับธุรกิจที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่
ครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้เฮงๆแล้วกัน
อ่าครับผม ยินดีเลยครับ
ครับขอบคุณนะครับ
นะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ับ
ับ
ะ อี พี หน้าแขกรับเชิญเป็นใครอย่าลืมติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีกับรายการหอมกะหอย Show บ๊ายบายค่ะจริงหรือไม่ที่ชอบทะเลาะกับป้าตือคือทะเลาะวีนกันจริงๆหรือว่าเป็นคอนเทนต์
หอมกะหอยโช
นั่นอะคือเรื่องจริงคืออย่าอยู่ในสเปซของอะไรป้าไปตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ้าว
ซ้อนสามครับ
จริงไหมที่คุณเป็นหนึ่งในสามสาวที่คาสโนวาตัวพ่อเนี่ยอักษรยี่ห้อนอนอเนี่ยจีบ
อ่า พี่นีโน่เหรอพูดชื่อเลยเคยแล้วขอบอกว่าไม่ได้ซ้อนสามฉันมาก่อนอย่าง